ค่ำวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จมายังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิต เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ ทูบี นัมเบอร์ วัน วาไรตี้ ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก ทูบี นัมเบอร์ วัน ที่เขียนมาขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม โดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์ ในวันพิชิตนิมิตภาคภูมิ และนางสาวอรนลินลีลาบุรณธนกูล เป็นผู้ดำเนินรายการ รายการ ทูบี นัมเบอร์ วัน วาไรตี้ เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจัดขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ระหว่างโครงการ ทูบี นัมเบอร์ วัน กับสมาชิก ทั้งยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที สอง เอช ดี ทุกวันเสาร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที